สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ท่อนพันธุ์หญ้าใช้ในการปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะ ตัวนี้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ค่ะ ชุดนี้ทางสวนตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเลยนะคะ ตัวนี้ตัดสดๆเพื่อเตรียมจะส่งให้แต่ละรอบเลย หญ้าหวานอิสราเอลเป็นหญ้าที่โปรตีนสูงค่ะ ตัวนี้ถ้าเทียบกับหญ้าตัวอื่นนะคะ ในหญ้าหวานอิสราเอลโปรตีนของเขาก็มีค่อนข้างสูงเลยนะคะ มีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้ก็มีพี่ๆจากหลายพื้นที่นะคะ สอบถามแล้วก็นำท่อนพันธุ์หญ้าไปปลูกเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้แล้วก็มีทั้งแบบติดต่อเข้ามามารับที่หน้าสวนก็มีค่ะ ท่อนพันธุ์สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านโนน บ้านโพนสวรรค์เหนือ ตำบลสระใคร อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคายค่ะ สำหรับท่อนพันธุ์หญ้านะคะ ในพื้นที่ทางภาคอีสานก็ การเตรียมท่อนพันธุ์นะคะ ในแถบทางนี้เพราะว่าก็ยังเป็นช่วงฤดูหนาวอยู่นะคะ ก็จะใช้เวลาในการบ่มรากนะคะ หรือว่าบ่มท่อนพันธุ์ก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นก็ทำให้การเกิดรากและก็การแตกยอดของตุ่มตาใหม่ แตกยอดได้ช้าขึ้นค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้าไปปลูกนะคะ สามารถทักมาสอบถามกับทางสวนได้ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ได้เช่นกันค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรือสามารถติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางสวนได้ ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ